เป็นไงครับ
แล่นบ่ได้ดอก
ฮะ
แล่นเร็วบ่ได้ไทบ้านสิวางยา
ไต้หวันว่างกัน นั่นบ่
แม่น วางตะปูเนาะวางเบิดมื้อ
ว่างตะปู เห็นอยู่บ่
เห็นแล้ววางคันแล่นเร็วนี่แม่นโลด
ผู้ใดว่าง
บ่รู้เขาเจ้าวางนอกบ้าน
อืมเอา อันเห็นก็ ถ่ายคลิปไว้ตัวผู้ใดว่าง เขาคือหูจักว่างมา เขาว่าย้านรถอื่นไปเหยียบเด้
จักแหล้ว
ฮะ
มันก็สิมีแต่รถดำนี่ตั่วแล่นเบิดมื้ออยู่
ว้าย รถอื่นเขาก็แล่นคือกันล่ะเว้ยเนาะ รถอย่างอื่นเขาก็แล่นคือกันเด้อ
รถไอ้เบลหัวเที่ยหนึ่งเบิดมื้อเช้า
กัปตันเบลเหี่ยวหัวสองเที่ยแล้วบ่หรือว่าเปลี่ยนยางสองเปลี่ยนยางสองเส้นแล้ว
เปลี่ยนสองเส้นแต่ว่าหัวเที่ยเดียว
อ่า
เปลี่ยนยางใหม่
เอาเห็นแต่ เด็กน้อยเว้าสู่ฟังครับพี่น้องไปเบิ่งดูว่า มัน แคบมัน น้อยแรงบ่ นี่แหละครับอาชีพ รถดินครับพี่น้อง ก็จะโดน สังคมรังเกียจแบบนี้แหละครับ ถูกสังคมรังเกียจครับอาชีพนี้ ก็คือสังคมของชาวบ้านที่ ที่เราไปแล่นนั่นแหละครับพี่น้องที่เราไปแล่นนั่นล่ะ ก็สิถูกมองว่า อัน ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาเจ้าครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาเจ้าครับให้กับเพิ่นออกมาปุ๊บก็เป็นทางหินคุกครับ หินคุกนี่ก็ แล่นได้อยู่ดอกครับตรงนี้น่าจะแล่นได้อยู่ครับ
แล่นได้แต่นอกบ้าน
ฮะ
แล่นในบ้านนี่แล่นแรงโดน
ได้เที่ยวแล้วมื้อนี้
สิบห้า
ฮะ
สิบหกแถวนี้ล่ะ
สิบหก อืม ว่ารถดำนะครับพี่น้องแล่นงานนำบ้านนะครับราคาเที่ยวแล่นก็ประมาณร้อยหนึ่ง เที่ยวละร้อยร้อยสิบบาทนะครับ ร้อยสิบร้อยซาว แล้วแต่ หมู่บ้านนั้นๆนะครับพี่น้องแต่ว่าขั้นต่ำก็ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ บ้านนี้ บัดนี้ครับรถดำที่มาแล่นนะครับส่วนมากก็ ก็ต้องพยายามทำเวลาทำทำเที่ยวนะครับทำเที่ยวให้ได้บ่ต่ำกว่า กว่าสิบยี่สิบกว่าเที่ยวซุมื้อนะครับ ยี่สิบกว่าเที่ยวต้องได้ยี่สิบกว่าเที่ยวนะครับยี่สิบขึ้นครับ ต้องได้ยี่สิบขึ้น จั่งค่อยสิเหลือค่าน้ำมันเหลือ นั่นเหลือนี่ออกมาครับพี่น้องถ้าบ่ได้ถึงก็ ก็ยากอยู่ครับอยู่บ่ได้ครับ แถวนี้แม่นบ่
งาน ทั้งหมดนี้นะ เราออกบ้านมานี่
หม้องเทอยู่ไสบัดนี้
อยู่ทางทางไง
เออก็แล่นส่ำนี้ล่ะมันก็แล่นได้อยู่ตั่วส่ำนี้
นี่ยังมาเร็วได้นี่มื้อเช้านี่แล่นบ่ได้ สิบยี่สิบน่ะ
หือ อือ ส่ำนี้มัน ไปได้ส่ำนี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่นบ่ว่า แล่นส่ำนี้ล่ะ โอ้ ผู้สาว มันแล่นได้อยู่ส่ำนี้น่ะ คันไปได้ส่ำนี้มันก็ถือว่า บ่ใช่ปัญหาดอก สำหรับ ไอ้ การแล่นเนี่ย พู้น ปัญหาอยู่หม้อง อั่น แมคโครตักพู้นน่ะ จารย์อ๊อดพู้น <laughs> ลอกบางปานนั้น บางเฉียบครับ เห็นว่าเขาก็บ่ใจร้ายใจดำปานนั้นเด้อ เฮ็ดดีเฮ็ดดี ดินสวยดินสวยครับ นักร้องเยอะ ร้อนร้อนครับแดด คันนี้รถเถ้าแก่เองบ่เนี่ย
เนี่ย
อืม เขาก็แล่นเร็วคือกันล่ะเว้ย รถเถ้าแก่ก็ได้ แล่นส่ำกันนะ อ้อ ปล่อยไหลไปหม้องใดที่มีผู้เฒ่าเป็นตาด่าเก่งเก่งนั่น
นี่อยู่ร้านค้านั่งอยู่ข้างทางเป็นเปิดเป็น
เออ ก็อย่า ก็เบาเบาซื่อนั่น ก็อย่าไปแรง ก็เบาเป็นพิเศษตรงนั้น ค่อยค่อยไป ไกลไปจั่งค่อยนั่นตั่ว เออ หม้องจั่งซี้
กล้องวงจรหมู่บ้าน
เออ แล่นได้อยู่ดอกส่ำนี้ บ่ถือว่าช้าดอก บ่อดินก็บ่ได้ว่าอยู่ไกลนะครับ ก็พอดีอยู่ครับพี่น้อง พอดีงานเที่ยวงานแล่น ถ้าเป็นแมคโครใหญ่ตักก็สิได้ผู้ละบ่ขาด บ่ขาดสามสิบกว่าขึ้นนะครับ ระยะนี้แต่ละคัน บ่ถึงสิบนาทีต่อเที่ยว เอ้ย ทางเข้าแหม บ่หวิดตั่ว เฮ้ย นี่แหม <laughs> ขนาดเห็นเห็นนี่นี่ โอ้ มันแตกแล้วบ่น่ะ ฮะ บ่แม่นแตกแล้วบ่
เกิดมัน
อิหยังเกาะ
เกิดมัน
กระจกมันแหล้วตำว่างหั้น มึงเบิ่งรอยบ่เชื่อกู มึงบ่เห็นรอยไหม้รถอยู่กระจกนั่น อยู่ฝากระดับกระจกดำดำนั่น
แม่น
ฮะ
อยู่พี่เห็นมีห้อยอยู่ทางใต้พี่
รีบด่วนรีบด่วนเดี๋ยวไม่ทันไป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 
อ๋อจางหัว
ด้วยแล้วไปแล้วแล้ว
อิหยัง
จางหัว
ฮะ
ยางหัว
ยางหนาบ่
แม่น ย้อน
หัวแล้ว
ร้อย
พูดยังไม่ขาดคำนะ มันเบิดไปเนี่ย
อืม
ฮะ
ท่านได้เบิด
อยู่ไสบัดนี้ร้าน
อยู่ปากทาง
เอาแล้วครับพี่น้อง ต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย โอ้ แสดงว่ามันมีอยู่คนหนึ่งครับบ้านเนี่ย
เอ๊ะบ่ได้เว้าเล่นเด้อ
ไป มันมีอยู่คนหนึ่ง วางตะปูเรือใบครับ อืม แห่งว่างเท่าไรแห่ง โดนแล้วอีพ่อเอ้ยหมูเจ้าว่างนะ บ่แล้วง่ายนี่แล่นอยู่นี่เด้เนี่ย
เดี๋ยวพาบ้านคัก
ฮะ หมู่เจ้าว่างตะปูอยู่นี่ก็บ่แล้วง่ายแล้วก็แล่นอยู่นี่แหล้วอีกสี่มื้อพู้นแหล้ว
ยอมให้อยู่บ้านใดก็ได้
ทั้งสิเดือดร้อนโดนทั้งแล้วอีพ่อเอ้ย <laughs> โอ้ นี่ฟ้าวแล้วครับพี่น้อง บังฟ้าวแล้วเนี่ย นี่แหละครับปัญหาของ รถดำนะครับ รถดำแลนดินนะครับ น่าจะอยู่ซื่อใดสู้สู้เก็บอยู่ซื่อใด
อยู่ทางนอกบ้าน
อยู่ซื่อใด
ก็อยู่ช่วงวัด
ช่วงนี้บ่
แม่น เขาเจ้าถ่ายรูปลงกลุ่มแต่ละคนนี่เก็บแต่ตะปู
ฮะ อืม ไปปาอีกมาแล่นอีก เห็นบ้างเห็นบ่เห็นเบิดพุ่นน่ะเห็น ไปซื้อตะปูมาอีกหลายๆ ให้เราไปซื้อมาอีกหลายๆ
รถยางหัว โดนแล้ว เออ แม่นแล้วอยู่นี่แหละ
<laughs> เอามาใส่อีกให้ให้เพิ่นให้เพิ่นไปซื้อมาอีกตะปูน่ะมาใส่หลายๆแล่นอยู่นี่โดนๆอีกจักอาทิตย์หนึ่งจั่งค่อยเมื่อเฮาแล่นอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยเมื่อแม่น
<laughs> ไอ้เป็นใจอยู่นี่แหละ
ให้เพิ่นเอาตะปูมาหลายๆเออเย็บตะปูกับบ้านขายตัวได้ค่าปลายางขึ้นเอาตรวจเช็คเบิ่งครับพี่น้องล้อใดอานนท์ครับท่านนี้ล้อนี่ครับ <laughs> เอาแล้วครับปลายางให้แน่ครับอ่ายัง <laughs> เท่นะวะซ่อนทองรถน้ำแข็งซ่อนทองเอารุ่นเบิ้งพี่น้องว่าจักดอกครับโดนจักดอก
เรียนอยู่เฉย
แล่นนี่นี่ครับถือว่างไปหลายดอกถือว่างไปหลายขั้นแล้วได้มื้อนี้
ภาษาส่ำนี้ก็เฮ็ดกัน
ฮะ
ภาษาส่ำนี้ก็เฮ็ดกัน
โอ้ยเหงือดไหลยังวะ
หาหากินไผหากินมันก็ยังอิจฉากันอยู่เนาะโดนประจำแล้วผู้ใดเข้าซอย
แม่นบ่โอ้แสดงว่าอ้ายเจอประจำแม่นบ่
โอ้ยจนไปไปหนูถามให้หนูไปหนูแล้วที่รู้ดีดอก
ซอยนี่ อืมซอยนี่แหละติ
อืม
ไอ้บ่แม่นบ่แม่นแต่ทีมนี้แม่นบ่หลายทีมที่มา
โอ้ยว่าแม้แต่ทีมเดียวครับเจอทุกทีมบ่ได้เข้าซอยนี่
อืม
ผู้เฒ่านี่เจ็ดให้โพด
คล้ายๆกับเพิ่นบ่อยากให้แล่นเนาะเพิ่นบ่อยากให้แล่นเพิ่นย้านมันง่ายบ่ ทางก็เป็นทางอั่นลาดยางอยู่เดะทางคอนกรีตอยู่ มันบ่ไงนะ
ทีมหนึ่งเขาแล่นได้สามสี่เที่ยวเขาเจ้าย้ายรถหนีเลย
ฮะ
เขาเจ้าว่ากับเจ้าอยากอยากได้ดินเขาเจ้าไปเคลียร์ก่อนมาซั่น บอกเจ้าของ เจ้าอยากดินเจ้าไปเคลียร์นำเขาเจ้าก่อนข่อยสิแล่นให้เขาเจ้าย้ายรถหนีซื่อนี่แหละ
อ้าย บ่ผมสิ บ่ผมสิให้เพิ่น ให้เพิ่นเอามาใส่อีกหลายๆ ผมสิแล่นอยู่นี่แหละ <laughs> เอามาใส่อีกหลายๆครับสิแล่นอยู่นี่แหละ มันบ่แล้วง่ายก็บ่ไปง่ายนี่
เจ้ารำคาญเนาะ สามขั้นสี่ขั้นซ้อนเรียงกันเลยนะ
แล่นอยู่นี่แหละจน
ก็บ่ไหวแล้ว
ว้ายผมสิแล่นอยู่นี่ยังวะ สิบ่ไปเลย ให้เพิ่นเอามาใส่อีกหลายๆอะนะ ซื้อได้บ่หั้นเห็นซื้อได้
โอเค
มันคือบ่ขีดไว้มึงเห็นบ่หั้น
อ๋อดอกมันตายอยู่
ให้ช่างเพิ่นดึงออกนำตั่วเพราะว่ามันมันเป็นดอกน้อยน้อยเดะ
นี่ อืม
มันตรงกันบ่ครับ
คุยกัน
ดอกเดียวกันน่ะติ หม้องอื่นบ่มีอีกมาสร้าง
ไหนต้องเช็คมึงก่อน
อืม โอ้ยางร้อนขนาดเลย
ตะปูแล้วเนี่ย
ฮะ
ตะปูแล้วแม่ง ตะปูหรือสกรู ตะปูตีสังกะสีป่ะ
สิแม่นบ่ได้บุนี่ครับ
มอหน้ามัน
เอาหลักฐานออกมาเบิ่งดูเรามันเป็นตะปูประเภทใด เพื่อสิหารอยนิ้วมือแฝงอยู่หั้นได้
หาร้อยหนึ่ง
รอยนิ้วมือแฝงอยู่บนตะปูติ <laughs> คือสิเก่งแท้ติ
ปูน้อย
อ่ เอาเดี๋ยวเอาตะปูน้อยมาวันเลยตอนนี้
นี่ตะปูใหญ่คนเดียวเห็นเนาะ
ฮะ
ตะปู โอ้ยบ่เกี่ยวกันอันไม่ดวนแล้วเจอกันตะปูสามเลยเด้อ ตะปูสามตะปูสี่
อืม
เหยียบ ล้อหน้านี่แบบแมบแมบแมบ
มื้อเช้านี่พากันเรียนซ่าเรียเหลียวเห็นพากันเก็บออกได้
อืม
ช่วงบ่ายมานี่ได้ทำเที่ยวนะ เรียกบ่ได้เบิ่ง
อืม เด็กน้อยว่ามื้อเช้านี่พากันเก็บออก ลงเก็บออกหลายครับ ว่ามันเก็บออกเบิดแล้วว่าซั่น พากันแล่น พอแล่นอีกก็เจอเลยครับอานนท์เจอก่อนหมู่ หลายคันเนาะครับมื้อนี้ เอา เบิดแล้วเบิดแล้วเรากล้าเราบ่กล้ามาใส่อีกติ